ใครซื้อ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมา แนวทางนะครับผมแนวทางของปู่บุญมีตาเสือหรือว่า ปู่บุญมี22งวดนะครับ FC ปู่จะปล่อยวันนี้เลยนะครับผมหลังจากบวงสรวงเสร็จนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาฟังจากปากปู่ดีกว่านะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของหลวงปู่กันครับ
เอิ้นเจ้ามาก่อนยังบ่มา
เออ
เห็นกระแตเปิดคลิปช่องใหม่ๆพุ่นเนาะ
ครับ
เคยเห็นปู่อยู่บ่เดือน
บ่เคยเห็นนี่
บ่ บ่เห็นข่อยดอก
แต่ว่าปูน่าจะเคยเห็นเฮา
บ่เห็น
ข่อยลึกลับคือหยัง แต่ว่าข่อยรู้จักหมู่เจ้า
ปู่ลึกลับ
เออ
ปูดีสร้างศาลาติครับปู
สร้างศาลา
ขอเรียกว่าชีพในเด้อปูเด้อ
ขอเลขบัญชีก็บ่ยาก
เอายังต่อจังเอาหมุนไม่ยังต่ออนุญาตเด้อปูเด้อขออนุญาตให้ทำให้ยืนในเด้อ
เดี๋ยวก็
ขอทั้งพี่ก็ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เลขบัญชีก็สิ
ขอทั้งคุณยายไหวยังไง
มันสิบ่ได้ยินเสียง
บอก
เลขบัญชีก็สิส่งเข้าไปนำโยมแม่แดงเนาะ
ครับ ส่งออนไลน์เอานะปูเนาะ
ค่ะ
ผม
เนี่ยเพิ่นจะไปเอิ้นเพิ่นเจ้แดงเจ้แดงตัวโยมแม่แดง
เนาะซื้อคุณแม่
คุณแม่แดง
เอาเป็นเอา
มันเพิ่นโอ้กับเพิ่น ผู้งามอยู่แต่ว่าเพิ่น
อืม
อายุหลายแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นยายแดง
เพิ่นหลาย ยายแดง
เอาเลยตัว
เอาเริ่มแล้วเด้อบัดนี้
ครับครับผม
ยันตะกาวเจ้า
นมัสการครับปู
นำก้อนโมแล้วบ่
ครับ
นำ
เอา
ครับ
ก่อนปูได้อย่าบ่ได้ยินเสียงปูนี่
โอ้ ก็ได้ มันเป็นแนวนั้นแหละเนาะ
ไว้ก่อนไว้
ไว้
กราบ
ก่อน
ก่อน
นมัสการปูครับกราบนมัสการ
เจริญพรเจริญพรเด้อ FC แอดมินทุกๆ
ครับผม
ทั่วไปหาเฮาอยู่หั่นเจอแต่แอดมิน
ช่องทุกๆสาย
อืม
ทั้ง FC ทั้งบ้านและญาติโยมอยู่ทั้งบ้านก็ เมื่อนี้หลวงปู่ เปิด งานบวงสรวงเปิดภูมิ
ครับเป็นเปิดภูมิเนาะปูเนาะ
จะเป็นบุญบารมีของ
ครับผม
วัดเนาะเพื่อเพิ่นมีศรัทธามา เปิดให้มาเฮ็ดให้มันเถอะหลวงปู่บุญมีนี่บ่มีเงินดอก มีแต่ซื้อ เงินก็บ่มี
มีแต่บุญบ่มีเงิน
วัด
ว่ามันอยู่ในไร่ปูบ่เนาะ
ก็
ไร่เดือสเกา
อืม
บ่ทันแล้วแม่นห่างๆเป็นวัดเก่าเป็นวัดแก่เป็นวัดโบราณบ่มีผู้เข้ามา บูรณะ เลยละวันต่อไป
แต่ร่มรื่นสะอาดสะอ้านเนาะปู่มีพระจักรูปค่ะ
มีพระสามรูป
สามรูป
อันนี้เพิ่นมาเป็นงานซื้อหลายๆเนาะ
เพิ่นเป็นมีพระสามรูปเพิ่นทางช่องเพิ่นจะมาถ่ายทำเพิ่มคือจังเดือนตะกาวหรือ
ครับ
คือไก่หมู่บ้านเด็ดปู่
ครับ
ไปบิณฑบาตไสค่ะปู่
โยมแม่แดงเนาะ ไปพูน
คือไก่
ทางไกลๆพุ่นละฟังแต่ว่าพูดแล้วต่อ
ไกลคัก
ไกลค่ะ
ไกลกระดอกกระเดียเด่นเพราะมี
ไกลจากบ้านคนนะ
แนวพาไปนั่นล่ะคันบ่มีแนวพาไปก็มันก็ลำบากแน่จังหน่อย
ค่ะ
มีคนมาส่งจังหันบ่ล่ะปู่
มีบางมื้อ บางวันศีลบางวันศีลวันศีลนี่หลาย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 อยู่วันศีล
ค่ะ
ส่วนวันธรรมดา จะ
เป็นสายวัดป่าบ่ปู่
บางมื้อ เป็นสายวัดป่า
สายวัดป่า
เป็นฝ่ายท่อเนาะ
สันเขา
สารเขา
สันเขาในผ้าหรือในบาตรค่ะ
ในบาทฉันคาบเดียวฉันเวลาเดียว
อ๋อสาธุค่ะปู่สาธุ
เวลามันหิวยามมื้อแลงก็หิวคือกัน
คนเนาะ
สิ้นละมั้งปู่
บ่สั่นน่ะก็เว้าไปซื่อๆดอก
ปู่เพิ่นบอกได้ซื้อ
เรื่อง
นะคะ
ขอโทษกับปู่ได้จากพรรษาละค่ะ
สันเขาแรง
ได้20พรรษา
โอ้สาธุบุญนำพา
อยู่วัดนี้มาจักปีแล้วค่ะ
อยู่ตั้งแต่56เนาะ
อ๋อ56ค่ะ
56บัดนี้ก็ฮอด
10 ปีบ่
11 ปีเนาะ
66 11ปีเนาะ
ครับผม
จังว่าเลขมันออก65น่ะมันเป็นจังซั่น
<laughs>
มันมาเดิมมามันจังซั่นเด้
ครับ
ค่ะ
11ออกเนาะ
บาดนี้ฮอด11เด้บัดฮอด11ปี
วันที่ 11ประมาณนี้
อืม
งวด
งวดนี้งวดนี้เป็น
ปี
บ่แม่น
งวดที่
อิหยังแลนลงเนาะบัด
งวดนี้เป็น90เนาะ
ครับ
งวดที่ 10
งวดที่ 10แล้วค่ะปู่
งวดที่ 10
10 เด้
วันนี้วันที่10
จ้ะ
ครับ
ทางช่องมาเฮ็ดนี่งวดที่10งวดนี้
งวดที่ 10 แล้ว คือจังผู้เขามารุ่นกับเบิ่งเขาทุกงวด
เข้าทุกงวด
ครับ
ค่ะ
งวดนี้งวดที่10แล้ว
แล้วบ่หันให้เข้าตัวเน้นเลย
โค้งสุดท้ายได้ตัวเด็ดๆตัวเดียวสองตัว
โค้งสุดท้ายก็
ไล่บอกนะเด้อปู่
มา คันอยู่ใกล้ก็มาได้ มาพร้อม
ไล่บอกนะได้บอกคนในกลุ่มคนในกลุ่มกับท่านดีเด้อ
เบิก
ท่านดี
มาพร้อมกับ
ดีเขาเจ้าท่านเบิดสุผู้สุคน
เอียง จากเลข
ปอปัวพ่อใหญ่แหล่พ่อใหญ่ไหวเบิกทรัพย์ก็ได้
ค่ะเพราะว่าต้องรอปู่ฝันเนาะ
มาก็ได้ ต้องรอฝันซะก่อน
ค่ะปู่ฝันนี่คิว
บ่คันมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายคันได้ตัวเดียวสองตัวนะบ่ได้มาส่งเข้าไปในไลน์เพราะว่ากลุ่มมีสามกลุ่ม
บ่ได้มา หนัก โอเคโอเค
เต็มเบิด
เนาะ
จังให้
ไป
เอาตามนั่น
FC สิได้ทำบุญนำเด้อปู่
ค่ะ เบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ
ปูสิปล่อยเป็นเลขสูตรก้อนคือสิปล่อยเป็นเลขบังเอิญ
เป็น เลขสูตรก่อน
เป็นเลขสูตรนะปูเนาะ
เป็นเลขสูตร
เป็นเลขสูตรอันเก่าเนาะ
ครับ
บ่
ครับผม
นอนคอยก็คือ ไปเขียนไปแล้ว
โอ้ของปูเออเอาของปู
เอาตามนี้เลย
ตามอันเก่า
เอาของปูเขียน
ตามของปูนี่เลย
ที่เราได้มื้อนั้นบ่
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมปูก็ได้บอกแล้วนะคะมาเบิ่งเลข สูตรปูตัวเลขปูกับไป
อันนี้สูตรเป็น
ต่องวด
เนาะบาด
ฝีมือเป็น ลายมือของปูเลยเนาะครับเนาะ
ลายมือแล้วก็เน้นให้พร้อมเพราะว่าที่ว่าเลขเล่ามันออกตัวใดเนาะ
อืม อื มครับ
263ค่ะเมื่อวาน
คอยตัวเขาเจ้ามันออกอีหลี
25บ่ปู่
<laughs>
สองหา
อืม
โอ้มันออกอีหลี
ออกอีหลี
<laughs> ปกติปู่ก็เน้นแต่รัฐบาลเนาะ
โอนออก 263
เลขล่างว่าท่านออก
25 ออกกับ 2
ค่ะ
เลขล่างว่าท่านออก25
รุ่นปัดฝุ่นนะครับปู่
นี่ รุ่นปัดฝุ่นด้านไหนเด้อ
ครับ
รุ่น
ปูหันมาพี่ครับไง
เปิดตำนาน22งวด
เดี๋ยวออกเอาตามช่อง
อืม
แล้วก็ให้เห็น
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
ผู้แคปหน้าจอไว้เด้อ
มีต่องวดเนาะ16 พฤษภาคม 2566เลขคำเสียนที่ปู
ต่องวดนะ เลขขามเขียน
เลขวิ่งหนี 036
เลข แมน
ได้มาจากไสได้มาจากเสียนข้างเทิงเนาะ
เขียนเอานี่แหล้ว
ค่ะ
03
ได้มาแต่เขียนเอาเนี่ย
เออ
คันบ่เขียนเอามันก็บ่
036 ปูบ่เห็น
ครับ
เป็นตัวเด้
อืม
งวดที่แล้วได้
งวดที่แล้ว ได้
มาจากมุมยอดบ่
เดี๋ยว สิเปลี่ยนไป โค้ง
ทีละ
ให้เพิ่นเห็นเบิดทุกช่อง
หลายช่องเฮา
ใจเย็นเนาะครับเนาะ
ก็ได้
FC ครับก็จะได้เห็นมา
แต่ว่าบ่หลุดเนาะ
ใจเย็นๆมันหลาย
ทุกช่อง
ปู่เนาะของปู่นี่บ่หลุด
บ่แสดงว่าบ่หลุด
จับคู่หกตัวนี่ถูกบ่อยบ่ปู
จับคู่นี่ถือคู่งวด
ถูกทุกงวด
ครับ เอาเบิ่งทางนี้นำก็ได้ครับ FC ครับ
คือจังย้อนหลังให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
หกตัวนี่
ปูเนาะ
นี่ล่ะงวดนี่ล่ะ
สูตรนี่บ่ปู
สูตรนี่ล่ะ
สูตรนี่เนาะจับ
ตัวเดียว
วงไว้เห็น 95บ่
คู่สี่ตัว
ให้ปู่มี
ปูเฮียง
เด้อวง
25
98
98 25
ค่ะ 147
95บ่ปู
2
จับคู่
หลายกล้องนะครับผมเดี๋ยวรอกัน
28
147คือหยังปู
รอซะก่อน
147คือหยัง
ครับคือจังเลขขามเขียนล่ะแต่ว่ามันก็
บ่เอาบ่ซุมนี่
ขาม งวดนี้ก็ย่านมันเข้ามาทางนี้อยู่
บ่เอาบ่
เอาค่ะท่านผู้ชมปูก็วงกลมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
มันมีสองข้าง ให้พิจารณาเบิ่งเอา
สิให้จับตัวใด
98 95 92
เดี๋ยว
อ๋อ
28 25 58นะคะ
เจ้าอย่าฟ้าวสอข่อยขอสิอธิบายที่หลัง
เอาสำหรับคลิปนี้มาเดือดสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนทำละลูกปูมีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของยิปซี่ทั้งบ้าน
เป็นก็น้ำปู
ก็เอาเน้นๆเลยเด้อเตรียมตะกา
โชคดีรับด้วยถูกไว้น้ำกัน
แนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับผม <laughs> เมื่อกี้คือมีหลายช่องนะครับหลายกล้องนะก็เลยเข้าไปหาไม่ได้นะครับผมนี่นะครับตัวเลขตัวเน้นชุดเน้นนะครับผมของหลวงปู่บุญมีนะครับผมปล่อยเลยนะครับปล่อยวันบวงสรวงเลยนะครับผมชุดเน้นเลยนะครับ147 98 25แล้วก็28นะครับผม แนวทางของปู่บุญมีนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแนวทางของหลวงปู่นะครับ 9258นะครับตัดเล่นเอานะครับ FC 4ตัวนี้ตัดเล่นเอานะครับจะอาจจะเป็น9295หรือว่า98ก็ได้นะครับผม25 28ก็ได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ